มามาเฮ็ดบุญอยู่
สองก็คือ
วัดกลางบางพระ
รุ่นที่
หลวงพ่อสมหวัง
ที่ของรุ่นนี้นะครับ
อธิษฐานไปนำกันเด้อจ้ะ
นะครับ
ย้ำมาใกล้ๆแม่ก็ได้เด้อ
เป็น
ย้ำมาพี่ย้ำมาใกล้ๆแม่ก็ได้อธิษฐานไปนำกันเด้อจ้ะเด้อพระจ่าพามาเอาบุญอยู่วัดกลางบางพระ เอฟ ซี ทุกคนอธิษฐานไปนำกันเด้อจ้ะเด้ออธิษฐานได้เสียงก็ยังดังจักน้อยเด้อจ้ะเด้อพระจ่าก็สิเก็บเกี่ยวไปฝากเนาะมันมันมันสิเว้าแซงทางวัดเพิ่นน่ะนะพระจ่าก็สิบ่ค่อยสะดวกปานใดเนาะไปเบิ่งพระจ่าสิพาเลาะๆนี่แหละเด้อจ้ะเก็บเกี่ยวไปฝากนำกันไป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 เลาะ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 
ให้ท่านทำบุญให้กับเด็กพิการทางสมองนะครับแต่ผู้ละนะครับอนุโมทนาบุญด้วยสำหรับนี้ก็มีหลวงพ่อท่าน
ไปจ้ะขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนไปไปไป สีไหนล่ะเพิ่นยังมามาไปค่ะมามามา นะยังลูกหลานขออนุญาตถ่าย คลิปไปฝาก เอฟ ซี สาธุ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  งามงามงามเด้อจ้ะเด้อ หลวงพ่อพุธหรือหลวงปู่พุธสรีระเพิ่นเด้อจ้ะเด้อมาเบิ่งมาชมนำกันเพิ่นก็บ่ได้อนนั้นดอกจ้ะอนุญาตถ่ายถ่ายได้อยู่ป้าจ๋ามาวัดกลางบางพระหลวง พ่อสมหวังเด้อจ้ะเด้อ จ้ะ ได้บุญนำกันเด้อจ้ะเด้อ สาธุสาธุสาธุเอา สุผู้สุคนได้บุญน้ำประจาเด้อจ้ะเด้อได้บุญน้ำประจาเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับ เอฟ ซี สำหรับกำลังใจที่ให้ประจาให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อจ้ะเด้อร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพราะว่าที่อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ได้ ให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขผู้สุขคนเด้อจ้ะเด้อประจาขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณเป็นล้านๆเทื่อ ขอบคุณ ทั้งทางช่องเพิ่นเนาะทางช่อง YouTube ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะอย่าลืมติดตามประจาเด้อ บายจ้าขอบคุณมากค่ะ
ใหม่สุบันได ขึ้นมาใหม่สุบันได
ป้าจ๋าพา
เลี้ยวให้สุดซ้ายมือลาเลยจ้ะ ตั้งปุ๊บลาปั๊บตั้งปั๊บแล้วลาปุ๊บลาเร็วๆจะได้สมหวังเร็วๆอยากจะสมหวังเร็วๆตั้งปุ๊บลาปั๊บเลยเด้อ จ้ะดอกไม้ใส่ตะกร้าใบอธิษฐานใส่ตะกร้าได้เลยไปลาได้เลยจ้ะ ตั้งปุ๊บลาปั๊บตั้งปั๊บแล้วลาปุ๊บลาเร็วๆจะได้สมหวังเร็วๆอยากจะสมหวังเร็วๆตั้งปุ๊บลาปั๊บเลยเด้อมาตั้งที่โต๊ะแล้ว